ยินดีต้อนรับเข้าสู่ นิยายสายบู๊คืนแห่งเรื่องเล่า เราจะมาพบกันเวลาสองทุ่มตรงของทุกวัน ค่ำคืนนี้เตรียมใจของคุณให้พร้อม เพราะทุกเสียงปืนคือคำพิพากษาแห่งโชคชะตา นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นแค่สร้างความบันเทิงเท่านั้น ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใด เปิดใจรับฟังผลงานเล็กๆของเราด้วยนะครับ ที่นี่คือ คืนแห่งเรื่องเล่า นิยายบูเรื่องสั้น ชื่อเรื่องศึกเงาเพลิง ใต้จันแดง ในคืนที่จันแดงฉานเหนือหมู่บ้าน ศิลาดา แสงไฟตะเกียงส่องกระทบเงาคนบนกำแพงไม้เก่าๆ นายร้อยเพชรอัศวิน นายตำรวจผู้ได้ชื่อว่าไม่เคยจับผิดตัว เดินย่ำเท้าเข้าไปในลานกลางหมู่บ้านพร้อมกลุ่มผู้ช่วยสามคน ถือดาบโค้งคู่ประจำตัว สายตาเขาคมกริบดังเหยี่ยว คืนนี้จะจบเรื่องนี้สักที เพชรอัศวินเอ่ยเสียงเรียบ เป้าหมายของเขาคือเงาเพลิง โจรลึกลับที่ขโมยสมบัติวังหลวง แล้วหลบหนีมาแถบนี้ ไม่มีใครเคยเห็นหน้า เห็นแต่เพียงเงาแดงวูบวาบทุกครั้งที่โจรปรากฏตัว ทันใดนั้น เสียงหัวเราะดังสะท้อนมาจากหลังโกดังไม้ ฮ่าฮ่าฮ่านายร้อยเพชรอัศวิน เจ้ามาช้าไปก้าวเดียว สมบัติอยู่ในมือข้าแล้ว จากความมืดชายในชุดดำคลุมหน้าโผล่มา เขาคือเงาเพลิง ตัวจริง ดาบสองเล่มฟาดปะทะกันเสียงดัง เครง ไฟจากตะเกียงสะท้อนประกายดาบราวฟ้าผ่า เจ้าคิดว่าความยุติธรรมจะชนะไฟแห่งเสรีงั้นหรือ เงาเพลิงเยาะเย้ย ถ้าไฟของเจ้าลุกเพราะโลภข้าก็จะใช้เหล็กดับมัน เพชรอัศวินสวนกลับ ทั้งคู่ต่อสู้กันบนหลังคาไม้ ลมหอบฝุ่นปลิวว่อน เงาเพลิงเคลื่อนไหวเร็วปานสายฟ้า ใช้มีดสั้นซ่อนมือ ขว้างใส่นายร้อยอย่างแม่นยำ แต่เพชรอัศวินปัดทิ้งทุกครั้ง เสียงเหล็กเสียดสีดังจนไม้ใต้เท้าระเบิดแตก ขณะที่ทั้งคู่กระโดดหลบพร้อมกัน สมบัติที่เป็นลูกแก้วส่องภพ กลิ้งตกจากถุงผ้า แล้วกลิ้งไปกลางสะพานไม้เหนือเหวลึก เงาเพลิงพุ่งตัวไปก่อน แต่เพชรอัศวินขว้างมีดตราโล่แหวกอากาศ ฟรึบ เสียงโลหะปักเข้าที่แขนโจร เงาเพลิงร้องลั่งก่อนเสียหลักตกลงจากสะพาน จบกันแล้ว เพชรอัศวินพึมพำ แต่ยังไม่ทันเขาจะเก็บลูกแก้ว เสียงระเบิดจากด้านล่างก็ดังสนั่น ตูมมุมมุม คลื่นไฟพุ่งขึ้นจากเหว เงาเพลิงยังไม่ตาย เขาปรากฏตัวอีกครั้งกลางเปลวไฟ ดวงตาแดงฉาน ข้าจะลากเจ้าลงนรกไปด้วย เพชรอัศวินกัดฟันแน่น ดึงผ้าคาดหน้าสิงเงินขึ้น งั้น นรกคืนนี้จะมีแขกสองคน ทั้งคู่กระโจนเข้าหากันพร้อมเปลวไฟลุกวาบทั่วสะพาน เสียงระเบิดสุดท้าย ดังลั่นราวสวรรค์สาป หรือรุ่งเช้าเหล่าชาวบ้านขึ้นไปดู เห็นเพียงซากสะพานไม่เกรียม และดาบสองเล่มปักขวายกันอยู่ตรงกลาง ไม่มีศพ ไม่มีเงา มีเพียงลูกแก้วส่องพบที่ส่องแสงสลัว ลมยามเช้าพัดเอื่อยๆ เสียงหนึ่งแว่วขึ้นจากภูเขา ศัตรูหรือสหาย สุดท้ายก็เหลือแค่เรื่องเล่า และนับแต่นั้นทุกคืนที่จันแดงขึ้น เงาเพลิงกับนายร้อยเพชรอัศวิน ก็ยังต่อสู้กันในตำนานที่ไม่มีวันจบ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เลยครับ คลิปใหม่มาเมื่อไหร่ จะได้ไม่พลาด ทุกการสนับสนุนของคุณ คือแรงใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานต่อไป ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ แล้วเจอกันตอนหน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดี หลับฝันหวาน ราตรีสวัสดิ์ครับ